รบกวนช่วยตอบแซนโพสต์ถามลุงอัจย้อนคลิป10 เมษาเราหรือคุณที่ไม่ทันแซนวิศาพัชคนสุดท้ายที่ใกล้ชิดแตงโมก่อนตกเรือสปีดโบ๊ทเสียชีวิตล่าสุดได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง IG ระบุว่าอยากให้ทุกคนมาย้อนฟังสิ่งที่คุณลุงเคยพูดไว้ในงานแถลงเมื่อวันที่10 เมษาแล้วลองไตร่ตรองจากเรื่องราวทั้งหมดดูค่ะช่วงนาทีที่ 47.50 ของคลิปเป็นการพูดโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญแสงและเงาของคุณลุงที่อธิบายเงาคนคนหนึ่งซึ่งอยู่ระหว่างท้ายเรือในช่วงเวลา 22:34 น.โดยมีการพูดว่าเงานี้ขยับตามท้ายเรือไปก่อนที่เงาจะหายไปซึ่งทีมงานคุณลุงก็ได้อธิบายเพิ่มอีกว่ามีเป็นเงาคนยืนขึ้นและเดินกลับเข้าไปในเรืออีกช่วงคือเวลา 55:51 น.เป็นช่วงท้ายคลิปคุณลุงเปิดโอกาสให้นักข่าวถามเมื่อนักข่าวถามย้ำอีกทีถึงช่วงคลิปเงาที่ 22:34 น.ว่าเงาผู้หญิงเมื่อกี้น่าจะเป็นเงาของใครซึ่งคุณลุงก็ตอบว่าเป็นเงาของแตงโมที่มีการนั่งยองๆลงไปคำถามคือหนึ่งในเมื่อคุณลุงพูดอย่างชัดเจนว่าในช่วงเวลา 22:34 น.โมมีการเดินไปนั่งยองๆท้ายเรือแต่ทำไมวันนี้ถึงพูดว่าแตงโมตกเรือไม่เกิน 22:10 น.ซึ่งคุณลุงบอกว่าเป็นเงาโมไปนั่งยองๆท้ายเรือเวลา 22:34 น.แล้วโมจะตกเรือตอน 22:10 น.ตามที่คุณลุงพูดในครั้งหลังๆได้อย่างไรคะ 2. คุณลุงและทีมงานพูดเองว่าโมมีการนั่งยองๆลงไปที่ท้ายเรือแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกทั้งคุณลุงก็ยังพูดเองว่ามีสิทธิปัสสาวะได้อีกต่างหากทำไมคุณลุงถึงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคะอยากทราบประเด็นที่คุณลุงพูดไว้เมื่อวันที่10 เมษายนว่าจะสรุปได้ว่าอย่างไรกันแน่คะเพราะหลังจากวันนั้นก็ไม่เห็นพูดถึงเรื่องนี้อีกเลยทั้งที่จัดงานแถลงข่าวใหญ่โตมีทั้งทีมแสงและเงาช่วยวิเคราะห์ภาพทั้งหมดอย่างละเอียดและถี่ถ้วนรบกวนคุณลุงตอบคำถามด้วยนะคะแล้วไหนจะประเด็นเก่าที่คุณลุงทิ้งไว้ผ่านมาจนถึงวันนี้ไม่มีคำตอบสักข้อประชาชนคนไทยโดนเอาไปลอยแพอยู่ที่ทะเลไม่มีใครพากลับมาที่เจ้าพระยาแล้วคุณลุงยังกล้ามาถามประเด็นใหม่อีกมากมายทิ้งข้อสงสัยที่ไม่เคยจบปัญหาที่ไม่เคยแก้เพราะแค่ไม่มีใครทวงถามแบบนี้มันถูกหรอคะคุณลุงโชคดีนะคะที่มีแฟนคลับที่รอและพร้อมจะรับฟังนิทานเรื่องใหม่ๆของคุณลุงเสมอโดยไม่คิดถามถึงเรื่องเก่าที่ยังไม่ได้ตอบจนกลายเป็นตอนนี้เขาสับสนและงงกันไปหมดหรือเปล่าคะจากการกระทำของคุณลุงว่าอันไหนควรเชื่อได้บ้างซึ่งหลังจากที่แซนโพสต์ข้อความออกไปก็มีคอมเมนต์เข้ามามากมายโดยมีความเห็นหนึ่งบอกว่าลุงอัจแกก็ปั่นตั้งข้อสงสัยไงไม่ได้ฟันธงเงาแบบนั้นใครจะตัดสินได้ไม่ได้อยู่ในสำนวนพูดเรื่อยเปื่อยตามภาพได้ปั่นเพื่อบอกว่าไม่ได้ตกท้ายเรือส่วนคำพูดไหนจะเป็นจริงยังไงอยู่ที่ทนายคนร่างซึ่งอดีตผู้พิพากษาร่างให้แซนเธอน่ะไม่ทันลุงอัจหรอกนะขณะที่แซนก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ดังกล่าวด้วยว่าเราหรือคุณคะที่ไม่ทันขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ